สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการสาธิต การประกอบและการใส่ของ กระปุกเอ็นรุ่น NS2AS ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีส่วนประกอบอยู่3อย่างนะครับเนาะ วิธีเอาออกก็กดตัวนี้นะครับ มันมีที่กดอยู่ตัวนี้นะครับ กดแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยครับ อย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ ปลดออกจากตาไก่นะครับ ครับ ตัวนี้คือตัว ฝาครอบตัวบนนะครับ ตัวนี้แกนกลาง ตัวนี้ฝาครอบตัวล่าง วิธีใส่เอ็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเอ็นออกก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็เอาเอ็นออกจาก แกนแล้วนะครับ โอเคครับ สายเอ็นตัวนี้นะครับ ยาวทั้งหมด3เมตรนะครับ แล้วก็เส้นนี้โต 2.5 มิล กระปุกตัวนี้น่าจะใช้ได้ประมาณ 2.5 2 มิลถึง 3 มิลนะครับ ไม่ให้เกิน 3 มิล ว่ารูตาไก่มันรองรับได้ประมาณ 3 มิลนะครับ ตัวนี้ วิธีใส่นะครับ เราจะยืดสายออกมาฝั่งที่ตัดแล้วนะครับนี่ ให้เส้นอีกเส้นหนึ่งยาวประมาณ 10 เซน แล้วก็อีกเส้นหนึ่งสั้นอยู่แค่ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็ไล่มาอย่างนี้นะครับ ให้เส้นที่สั้นเนี่ยอยู่ข้างบน สายข้างบนนี้ครับ ไล่ไปเรื่อยครับ โอเคครับ พอเราไล่มาเรื่อยนะครับ สายเส้นนี้จะเป็นสายที่สั้นนะครับ สายอยู่ข้างบนที่สั้นเราก็เลื่อยมาเรื่อยไล่มาเรื่อยๆอย่างนี้ เราก็เอาสายฝั่งที่สั้นนี้นะครับ ไว้ข้างบนอย่างนี้ นี่ครับ นี่สายที่สั้น อันนี้เป็นสายที่ยาวนะครับ เราก็เอามาใส่ตัวแกน กระปุกเอ็นตัวนี้นะครับ มันจะมีร่องอยู่ตรงกลางตรงนี้ เราก็ร้อยเข้าไปอย่างนี้ ครับ โดยให้สายที่สั้นนี่ครับ สายที่สั้นอยู่ร่องข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ สังเกตนะครับ ฝั่งที่เป็น ฝั่งที่ไม่เรียบอย่างนี้นะครับ แต่อยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ เราก็ม้วนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ หรือทวนหรือม้วนไปทางขวาอย่างนี้นะครับ โอเคครับ หลังที่เราม้วนเข้ามาแล้วก็ ถึงประมาณนี้นะครับ ให้ฝั่งตัวสั้นนี้นะครับ ประมาณ15เซน ตัวนี้มาถึงนี้นะครับ15เซน แล้วก็เอา มาใส่ตรงตัวที่ใกล้ที่สุดอย่างนี้ครับ ใส่เข้าไปในล็อกอย่างนี้ แล้วอีกฝั่งอีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้คือเส้นที่ฝั่งที่สั้นนะครับ ให้ใส่ก่อนเลยฝั่งที่ใกล้ที่สุดใส่ในล็อกก่อน แล้วเราก็ม้วนมาหา อีกฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ก็ใส่ล็อกเข้าไป อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็เอามาใส่ใน ฝาครอบตัวบนตัวนี้ครับ โดยที่เราเอา ช่วงเส้นเอ็นตรงนี้นะครับ ผมให้ตรงกับตาไก่นะครับ ให้ร่องตรงกันทั้งสองฝั่งนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น2รูนะครับ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ กดลงไปนิดนึง แล้วเราก็เอา สายเอ็นเนี่ย ยัดเข้าไปในร่องตาไก่เข้าไปทั้งสองตัว นี้ครับ หลังจากนั้นเราก็เอาฝาครอบตัวล่างนะครับ เอามาใส่อย่างเงี้ย เข้าไปตำแหน่งตรงที่ปลดล็อกนะครับ ทั้งสองฝั่ง นี้นะครับ ใส่ให้ตรงแล้วก็กดเข้าไป ให้มีเสียงดังก๊อปให้มันล็อกครับผม โอเคครับนี่ล็อกแล้วโอเคแน่นแล้ว นะครับ เราก็จะได้เส้นเอ็นที่พอดีเลยครับ ความยาวมาตรฐานจากตรงนี้ ถึงปลายนะครับ ต้องประมาณ15เซนนะครับอย่าให้เกินนี้นะ ถ้าเกินนี้แล้วเครื่องจะทำงานหนักและจะโหลดมากนะครับ นี่ครับ โอเคครับเราก็ได้ตัวนี้แล้วนะ แล้วข้อดีของตัวนี้นะครับ ผมรุ่นนี้นะ มีน้ำหนักเบาครับผม เราชั่งแล้วได้อยู่ที่ประมาณ295กรัม น้ำหนักเบามากนะครับ ตัวนี้ เป็นงาน Made in Thailand นะครับ ผลิตโดยคนไทย 100% นะครับผม เป็นงานที่ อยากให้ใช้นะครับ แนะนำให้ใช้เลยครับ ตัวนี้ใช้ดีครับ 3 เมตรนี่ใช้ได้นานมากครับตัวนี้ โอเคครับ ทั้งชุดนี้เราก็จะแถมแหวนไปด้วย ตัวหนึ่งเพื่อที่จะใส่กับชุดประกับ ยึดตัวนี้นะครับผมหัวเกียร์ตรงนี้นะ มีคู่มือพร้อมนะครับผม โอเคครับ เรามาดูคุณสมบัติพิเศษของกระปุกเอ็นรุ่น NS2AS นะครับ ตัวนี้ คุณสมบัติของมันก็คือ ถ้าเราต้องการให้มันยืดออกมายาวนะครับ สมมติว่าตัวนี้มันสั้นแล้ว ถ้าเราต้องการให้มันยืดออกมายาว เราต้อง เร่งรอบสูงอยู่ที่ประมาณ 8,000 รอบขึ้นไปนะครับ เร่งรอบสูงแล้วก็ปล่อยโดยทันที ทุกครั้งที่ปล่อย ความยาวของเอ็นนะครับ ก็จะยาวออกมาประมาณ 10 มิลนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ mark ไว้ให้ ผมจะ mark ไว้ตรงนี้นะครับผม ทั้งสองรูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งแล้วปล่อยครั้งหนึ่งเร่งแล้วปล่อยครั้งหนึ่งมันจะออกมาทีละ10 มิล ถ้าเราต้องการให้มันออกมาเรื่อยๆแล้วก็เร่งแล้วปล่อยเร่งแล้วปล่อยเร่งแล้วปล่อยเขาก็จะค่อยๆยาวออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมเร่งครั้งหนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราปล่อยโดยทันที สายเขาก็จะยืดออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมเมื่อกี้ผมอาจจะเร่งยาวไปหน่อยเขาก็เลยออกมาเยอะ ถ้าเราต้องการให้มันออกมาทีนี้เราก็เร่งนิดเดียวนะครับเร่งนิดเดียวก็ปล่อยเขาก็จะออกมาประมาณ10 มิลตรงนี้นะครับผม ตอนแรกผม mark ไว้ตรงนี้เขาออกมาตรงนี้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับผมเขาจะออกมาทั้งสองฝั่งเลย นี่ครับคือคุณสมบัติพิเศษของกระปุกรุ่นนี้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับผม